สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับโด่งจะพาทุกคนอัปเดตเส้นทางท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับ ก่อนถึงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนะครับ เส้นทางนี้นะครับก็คือเส้นทางจากจังหวัดน่านไปที่จังหวัดพะเยานั่นเองครับ โดยวันนี้นะครับเราจะเดินทางออกจากจังหวัดน่านที่อำเภอท่าวังผานะครับ ขึ้นถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่แปดหรือว่าที่หลายๆ คนเรียกว่ารูทหนึ่งหนึ่งสี่แปดนั่นเองครับ ถนนเส้นนี้นะครับมีลักษณะเส้นทางที่คดเคี้ยวมากๆ แถมจุดชมวิวของถนนเส้นนี้นะครับก็คือจุดชมวิวภูลังกานะครับ บนนั้นมีทั้งวิวสวยๆ ร้านอาหารดีๆ แล้วก็รีสอร์ทที่ต้องบอกว่าห้ามพลาดจริงๆครับ หลังจากที่เราผ่านจุดชมวิวตรงนี้นะครับ ปลายทางวันนี้ของเราโด่งจะพาทุกคนไปรู้จักจุดแคมปิ้งที่ต้องบอกว่าเป็นอุทยานแห่งชาติที่กำลังโด่งดังในเวลานี้นะครับ เขาบอกว่าอุทยานแห่งชาติแม่ปืมมีจุดแคมปิ้งที่สวยงามมากๆครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้อัปเดตเส้นทางท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ไปชมจุดกางเต็นท์อุทยานแม่ปืมพร้อมกันครับ วันนี้ลุยครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่กำลังมองหาบานเลื่อนปิดท้ายกระบะ นี่เลย โรลลิสมิวทักหรูหราลงตัว วัสดุคุณภาพเยี่ยมแข็งแกร่ง ป้องกันการโจรกรรมอย่างหายห่วง สลับสายแบก สายขน พร้อมติดตั้งแล้ววันนี้
โหอย่างเฟี้ยว
วันนี้นะครับโด่งจะพาทุกคนอัปเดตเส้นทางท่องเที่ยวอีกหนึ่งเส้นทางครับ วันนี้เราจะออกเดินทางจากจังหวัดน่านไปที่จังหวัดพะเยานะครับ โดยเส้นทางวันนี้เราจะออกเดินทางจากอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านครับ และเส้นทางที่เราจะชมกันวันนี้ก็คือ ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่แปดนะครับ หรือว่าที่หลายๆคนเรียกกันว่ารูทหนึ่งหนึ่งสี่แปดน่านพะเยานั่นเองครับ พอเราเข้ามาในเส้นทางหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่แปดนะครับ ผ่านโรงพยาบาลสองแควขึ้นไปเนี่ย สิ่งแรกที่เราจะเจอดูตรงนี้นะครับ ฟึบ อ่า พอเราซูมอินเข้าไปนะครับ เราจะเห็นเลยว่า โอ้โห ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่แปดเนี่ย มีความคดเคี้ยวนะครับ แล้วก็วิ่งอยู่บนภูเขาและสันเขาแทบตลอดเวลาเลยนะครับ หลายๆคนเรียกถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่แปดว่าถนนลอยฟ้าน่านพะเยานั่นเองครับ และพอเรามาถึงจุดไฮไลท์นะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่า โอ้โห เส้นทางหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่แปดเนี่ย มีความคดเคี้ยวไม่เบานะครับ ไม่แพ้ถนนเส้นใดในประเทศไทยเลยนะครับ ถ้าเราดูจากแผนที่ตรงนี้นะฮะ เห็นไหม ความคดเคี้ยวในเส้นทางนี่สุดๆเลยครับ และถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่แปดนะครับ จุดไฮไลท์ท่องเที่ยวเขาอยู่ที่ตรงนี้ครับจุดถ่ายภาพทิวทัศน์ภูลังกาจุดนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นจุดชมวิวรูทหนึ่งหนึ่งสี่แปด จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่มีโรงแรมรีสอร์ทค่อนข้างเยอะเลยครับใครที่อยากแวะทานข้าวแวะ take view นะครับตรงนี้ได้เลย และเราจะตามหนึ่งหนึ่งสี่แปดไปเรื่อยๆนะครับ พอเราซูมเอาขึ้นมานะครับเราเห็นว่าหนึ่งหนึ่งสี่แปดเนี่ยพอหลุดจากจุดชมวิวยังมีจุดที่คดเคี้ยวอีกนะครับตรงนี้ก็คดเคี้ยวไม่เบานะครับ แต่พอเราผ่านหนึ่งหนึ่งสี่แปดจุดนี้ไปเรื่อยๆนะครับปลายทางวันนี้โด่งจะซูมเอาให้ดูนะครับพอเราซูมเอาออกมาเราจะเห็นเลยว่าปลายทางวันนี้ของโด่งนะครับ เป็นจุดแคมปิ้งที่หลายๆคนพูดถึงและก็หลายๆคนอยากจะไปดูด้วยตานะครับ อุทยานแห่งชาติแม่ปืมครับซึ่งจุดท่องเที่ยวตรงนี้นะครับกำลังเป็นที่นิยมเลยแล้วเขาบอกว่า จุดกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติแม่ปืมตรงนี้สวยงามมากครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปพิสูจน์นะครับว่าเส้นทางหนึ่งหนึ่งสี่แปดปัจจุบันและ อุทยานแห่งชาติแม่ปืมจะสวยงามขนาดไหนไปชมพร้อมกันครับ และตรงนี้นะครับเราจะเห็นเลยว่าพะเยาเชียงรายหนึ่งหนึ่งสี่แปดนะครับ พอเรามาถึงอำเภอท่าวังผาอ่าซ้ายมือตรงนี้คือที่ว่าการอำเภอท่าวังผานะครับ เราจะออกเดินทางจากจุดนี้เลยนะครับเลี้ยวซ้ายไปถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งสี่แปดครับและนี่คือ จุดเริ่มต้นของการรีวิวเส้นทางนี้อย่าลืมนะครับนั่งรถชมวิวและท่องเที่ยวไปพร้อมกันนะครับ ในช่วงแรกของการเดินทางเข้าสู่เส้นทางนี้นะครับ เพื่อนๆทุกคนจะยังไม่เห็นเส้นทางที่คดเคี้ยวจะเป็นเส้นทางที่ตรงนะครับแล้วก็ลักษณะถนนก็คือมีหลายทางเล็กน้อยพอที่จะหลบกันได้นะครับลักษณะเส้นทางไม่ได้กว้างมากนักแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับเล็กนะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางในช่วงแรกเนี่ยไม่มีปัญหาเลยแต่เดี๋ยวช่วงไหนนะครับที่เริ่มเข้าสู่เส้นทางคดเคี้ยวเดี๋ยวเราไปเจอกันและชมวิวในช่วงนั้นพร้อมกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาประมาณสิบกว่ากิโลเนี่ยโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าวิวทิวทัศน์เปลี่ยนไปชัดเจนมากๆนะครับจากการวิ่งบนพื้นราบตอนนี้ขึ้นมาวิ่งบนภูเขาแล้วครับแล้วก็ การ เทควิวตอนนี้นะครับด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยแทบจะเป็นวิวถนนลอยฟ้าแล้วนะครับเข้ามาแค่นิดเดียวเองเราเริ่มเห็นวิวภูเขาที่สวยงามแล้วครับ และตอนนี้นะครับเส้นทางก็เปลี่ยนจากเส้นทางตรงๆปกตินะครับเป็นเส้นทางที่เริ่มคดเคี้ยวเลยครับ แต่ข้อดีของเส้นทางที่อยู่ในจังหวัดน่านเนี่ยในหลายๆเส้นทางเนี่ยเขาดูแลผิวถนนค่อนข้างดีเลยครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่า พอเริ่มเข้ามาสู่ในเส้นทางเนี่ยโอ้โหผิวถนนดีมากครับแล้วก็ถนนเนี่ยขนาดใหญ่ขึ้นเลยพอเข้ามาสู่เส้นทางที่เริ่มจะคดเคี้ยวนะครับ ในเส้นทางนี้นะครับ จะมีป้ายหลายจุดเลยเขาบอกว่าฝนตกระวังถนนลื่นนะครับ คือตั้งแต่เราขับเข้ามาเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ย โด่งจะเห็นนะครับว่า เส้นทางเนี่ยเขาจะมีน้ำผุดขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นไหม อ่าเราเห็นไหมสีเข้มๆบนถนนโด่งไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆทุกคนเห็นหรือเปล่า มันจะมีน้ำน้ำผุดขึ้นมาจากถนนนะครับคราวนี้ ถ้าสมมติว่าความชื้นมากกว่านี้แล้วน้ำมันผุดขึ้นมาเยอะกว่านี้ เวลาที่รถต้องลงเขาแบบนี้นะครับ แล้วคดเคี้ยวแบบนี้เนี่ย ถ้ายางรถยนต์หมดอายุหรือว่า ยางรถยนต์ที่สภาพไม่พร้อมฮะมันก็มีสิทธิ์ที่จะรถ จะลื่นไถลหรือว่ารถจะหมุนอยู่ในโค้งเลยนะครับ อันนี้อันตรายมากเลย นี่ขนาดวันนี้นะครับ ไม่ได้มีฝนเลย แล้วก็เมื่อวานไม่ได้มีฝนนะครับ ยังมีความชื้นผุดขึ้นมาบนถนนอยู่เลยครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางในเส้นทางนี้เวลาที่เขามีป้ายเตือนว่าฝนตกถนนลื่นหรือว่าถนนลื่นเนี่ย พอเราเข้าสู่เส้นทางช่วงที่มีป้ายแบบนั้นเนี่ยเราอยากให้ทุกคนชะลอความเร็วลงนะครับ เพราะว่าดูแล้วอันตรายจริงๆครับ หลายครั้งที่เราเดินทางผ่านเส้นทางนี้นะครับ โอ้โห ตรงนี้เขาเพิ่งปรับปรุงใหม่เลยครับ นี่ปกติแยกตรงนี้จะเป็นถนนเล็กๆนะครับ แล้วพอแยกออกไปเนี่ยก็คือจะมีความอันตรายเนื่องจากว่ารถมาชะลอตัวกันเยอะนะฮะ แต่ว่าตอนเนี้ยเขาปรับปรุงแยกตรงนี้ใหม่เนี่ยโหเส้นทางนี้สวยแปลกตาขึ้นมาเลยครับ จุดนี้นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องบอกว่าเขาปรับปรุงเส้นทางอีกครั้งนะฮะทำให้ถนนเส้นนี้ดูสวยขึ้นอีกจุดหนึ่งเลยครับ โดยเฉพาะวิวตรงนี้ที่เราเลี้ยวขึ้นมาเนี่ยเหมือนแบบ เหมือนเครื่องบินกำลัง take off เลยนะฮะ โอ้โห ขึ้นมาแบบชันมาก แล้วก็เส้นทางเนี่ยคดเคี้ยวแทบตลอดเส้นทางเลยครับ ตอนนี้คือ รู้สึกมีอาการเหมือนเมื่อเริ่มเริ่มที่จะเมื่อยหัวไหล่นะฮะ เนื่องจากว่าพอเข้าสู่ช่วงที่เส้นทางเขาคดเคี้ยวเนี่ย เอาเรื่องเลยครับ โดยปกติเนี่ยถ้าเส้นทางที่คดเคี้ยวแล้วทำความเร็วไม่ค่อยได้เนี่ย จะขับแบบชิวๆนะครับ แต่ว่า ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่หลงว่าให้ความรู้สึกไม่ค่อยเหมือนกับที่อื่น ก็คือถ้าเป็นรถเปล่านะครับ หรือเป็นรถเก๋งเนี่ย ถ้าขับเข้ามาในเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ทำความเร็วได้พอสมควรเลยนะครับ ถือว่าเป็นถนนคดเคี้ยวที่สามารถทำความเร็วได้หลายๆท่านนะครับ สอบถามโดเข้ามาว่าโอ้การติดตั้ง รถบ้านแบบนี้ตู้ตู้แคมปิ้งแบบนี้เนี่ย รถเหวี่ยงไหมรถขับยากไหมวันนี้นะครับโด่งพาทุกคนมาในเส้นทางที่ต้องบอกว่าโอ้โหคดเคี้ยวสุดๆเลยครับ เพื่อมาพิสูจน์นะครับว่า feeling การขับขี่รถในเส้นทางที่คดเคี้ยวแบบนี้เนี่ยยังขับง่ายอยู่ไหมยังขับ แล้วยังให้ความรู้สึกของ เขาเรียกว่าอะไรยังให้ความรู้สึกของความปลอดภัยนะครับจะควบคุมรถได้ง่ายเหมือนเดิมหรือเปล่าต้องบอกว่าก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากนะครับแค่รู้สึกว่าน้ำหนักบรรทุกที่เพิ่มมากขึ้นระยะเบรกเขาจะเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าการขับรถในเส้นทางที่คดเคี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแปลกไปสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการติดตั้งตู้แคมปิ้งแบบนี้การขับขี่ใน feeling ถนนแบบนี้ก็ยังให้ความรู้สึกถึงความปลอดภัยอยู่เหมือนเดิมนะครับ จุดนี้นะครับมีป้ายเตือนทางลงเขาลาดชันยาวสามกิโลเมตรนะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเราขับขึ้นเขากันมายาวๆเลยครับตอนนี้ก็ ลงเขาแล้วครับ เส้นทางช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ คดเคี้ยวที่สุดอ่าที่เราดูในแผนที่นะครับตอนต้นคลิปเนี่ยก็คือช่วงนี้แหละครับที่เป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวมากๆนะครับ ถนนเนี่ยรู้สึกเหมือนแคบลงแต่จริงๆเนี่ยผมคิดว่าถนนน่าจะขนาดเท่าเดิมนะครับแต่ว่าเขาน่าจะมีหญ้าในหลายๆช่วงนะครับก็เลยดูเหมือนถนนแคบแต่ว่าความคดเคี้ยวเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆดูในกล้องได้เลยนะฮะสุดๆจริงๆครับก็คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตลอดเวลาเลย นี่ฮะทางตรงแบบเนี้ยมีให้เห็นค่อนข้างน้อยเลยครับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราขับสู่ช่วงแบบนี้เหมือนร่างกายได้ผ่อนคลายนะครับเราก็คลายมือจากพวงมาลัยหน่อยจะได้ไม่ต้องจับพวงมาลัยแน่นๆตลอดเวลานะครับมันเมื่อยมือ โอ้โหแต่ก็กลับมาสู่เส้นทางที่คดเคี้ยวอีกแล้วนะฮะ โอ้โหแต่วิวในเส้นทางนี้ต้องยอมรับจริงๆครับว่าวิวเนี่ยทั้งด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยโอ้โหเขียวขจีดีจริงๆเลยครับแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ในเส้นทางนี้ค่อนข้างเยอะเลยฮะ ถ้าใครที่เป็นสายชิลนะขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับมาเที่ยวในเส้นทางนี้ชอบแน่นอนครับแต่ต้องระวังเพราะว่าในหลายๆโค้งที่เราขับเข้ามาจะเห็นเลยครับว่า บนผิวถนนเนี่ยมีน้ำซึมขึ้นมานะฮะเห็นแล้วเห็นตลอดแทบตลอดช่วงเส้นทางเลยกลัวว่าเวลาที่เพื่อนๆหลายๆคนขับรถเข้ามาแล้วอยู่ในโค้งแบบนี้นะครับนะฮะสีเข้มๆแบบนั้นฮะอันนั้นคือน้ำซึมนะฮะ กลัวว่าเดี๋ยวจะมาเทโค้งกันอยู่แล้วเหยียบน้ำในขณะที่รถอยู่ในโค้งอะไรเงี้ยครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ก็ระมัดระวังกันเพิ่มมากๆเลยนะครับ และตรงนี้นะครับเมื่อสักครู่มีป้ายบอกว่าเป็นทางขึ้นเขายาวห้ากิโลเลยนะครับโอ้โห อ่ามีป้ายดินถล่มข้างหน้าไม่แน่ใจนะครับ เส้นทางตรงนี้พอบอกว่าขึ้นเขายาวห้ากิโลเนี่ย แล้วพอดูในแผนที่นะครับเราจะเห็นความคดเคี้ยวแบบสุดๆเลยฮะ <laughs> ทั้งคดเคี้ยวทั้งขึ้นเขาเลยครับตอนนี้ มาใช้โหมดเป็นรุ่นกันดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้ ทำความเร็วขึ้นได้อีกหน่อยนะเนื่องจากว่าโหมดเป็นนวลเนี่ยจะทำให้เราเรียกรอบได้นะครับ นี่ โอ้โห เส้นทางช่วงนี้นะฮะ เห็นเห็นไหมฮะมันมีน้ำแบบนี้ครับในโค้งแบบนี้ตลอดเลยฮะเวลาขึ้นเขาเนี่ยต้องระมัดระวังกันนะครับในโค้งจะมีน้ำซึมไหลผ่านตลอดเลยซึ่งถ้าเป็นรถขาลงลงมาเนี่ยถ้าใช้ความเร็วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของการหมุนในโค้งหรือว่าถลายออกจากโค้งเนี่ยเกิดขึ้นได้เลยนะครับ ถนนช่วงนี้ให้ความรู้สึกแคบเลยเนื่องจากหญ้าเขากินถนนขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะฮะ โอ้ขึ้นกันยาวๆเลยครับ หลังจากที่เราขึ้นนะครับตอนนี้เป็นเส้นทางลงเขายาวสามกิโลนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นห้ากิโลที่อื้อหือ ขึ้นนี่โด่งขึ้นด้วยเกียร์สองนะครับเกียร์สองตลอดเวลาเลยคือเกียร์สามขึ้นไม่ไหวอะครับห้ากิโลมันขึ้นยาวมากรถเนี่ยกำลังตกลงมามากก็เลยต้องขึ้นด้วยเกียร์สองยาวๆเลยครับแต่ตอนนี้ก็ลงด้วยเกียร์สองนะฮะโอ้โหทางชันมากๆ เพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าวิวด้านหน้าเนี่ยตอนนี้เราขึ้นมาสูงมากแล้วเราเห็นว่าภูเขาเนี่ยลูกใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับที่อยู่ในวิวเนี่ยโอ้ตอนนี้เราขึ้นมาสูงมากๆอุณหภูมิพื้นราบนะครับก่อนที่เราจะขึ้นมาจุดนี้เนี่ย เมื่อเช้าอุณหภูมิอยู่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศานะครับตอนนี้เราขึ้นมาณจุดนี้เนี่ยอุณหภูมิลดต่ำเหลือแค่ยี่สิบเจ็ดองศานะครับแล้วก็เวลานี้ก็คือเวลาบ่ายสอง อุณหภูมิบนนี้คือยี่สิบเจ็ดองศานะครับต้องบอกว่าเย็นสบายเลยครับแสดงว่าเมื่อเช้านะครับถ้าใครขึ้นมาช่วงเช้าเนี่ยอุณหภูมิต้องเย็นกว่านี้เยอะแน่ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังมองหาบานเลื่อนปิดท้ายกระบะนี่เลย โรลลิสมิวทัคหรูหราลงตัว วัสดุคุณภาพเยี่ยมแข็งแกร่ง ป้องกันการโจรกรรมอย่างหายห่วงสลับสายแบกสายขน พร้อมติดตั้งแล้ววันนี้
โหอย่างเฟี้ยว
และตรงนี้นะครับพอเราพ้นโค้งตรงนี้เป็นจุดที่ ในความคิดของโด่งนะเป็นจุดที่เทควิวตรงนี้สวยมากๆเลยครับอยากให้เพื่อนๆได้เห็นจุดชมวิวตรงนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่เราจะเห็นว่าเป็นเส้นทางลงเขาแล้วพอเรามองไปไกลๆนะครับเราจะเห็นภูเขาลูกนึงอยู่ด้านหน้าเนี่ยเป็นจุดที่สวยมากๆเลยครับในเส้นทางนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ขับมาถึงจุดนี้เนี่ย บอกเลยครับเตรียมตั้งกล้องเลยนะฮะ เดี๋ยวโด่งขอดูนิดนึงว่าเป็นหลักกิโลเมตรที่เท่าไหร่โด่งไม่แน่ใจนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูนี่หลักกิโลเมตรขวามือตรงนี้นะครับ พอเพื่อนๆมาถึงหลักกิโลเมตรที่เดี๋ยวนะโด่งดูให้แป๊บหนึ่งหกสิบสองครับ เตรียมตั้งกล้องเลยครับนี่ฮะเจอป้ายตรงนี้ชมวิวทิวทัศน์นะครับเป็นไงครับช็อตนี้สวยมากเลยใช่ไหมครับ จากจุดนี้นะครับพะเยาเหลืออีกหนึ่งร้อยสิบสามกิโลแต่ตอนนี้เราอยู่ในเขตของจังหวัดพะเยาเรียบร้อยแล้วนะครับ และตรงนี้นั่นเองที่หลายๆท่านเรียกติดปากว่ารูทหนึ่งหนึ่งสี่แปดนะครับหรือว่าจุดชมวิวภูลังกานั่นเอง นี่ตรงนี้ครับหลายๆคนก็หาพื้นที่จอดรถนะครับแล้วก็จะเทควิวทางฝั่งขวา แต่ตอนนี้เราต้องหาพื้นที่ก่อนนะครับว่าเราจะจอดรถตรงไหนแล้วจะเทควิวกันตรงไหนครับ หลังจากที่เราลงจากจุดชมวิวลงมานะครับโอ้ตรงนี้เหมือน สภาพเส้นทางเนี่ยเหมือนฝนเพิ่งจะหยุดลงไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นการลงเขา ในช่วงที่เส้นทางที่ฝนหยุดแบบนี้เนี่ยระมัดระวังกันมากหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเส้นทางเนี่ยจะลื่นมากเป็นพิเศษเลยแล้วก็พวกดินต่างๆนะครับที่เขาอยู่บนผิวถนนเนี่ยถ้าเขาโดนฝนแรกนะครับหรือว่าฝนที่เพิ่งตกแล้วหยุดไปเนี่ยโอ้โหบอกเลยครับว่าลื่นมากๆเพราะฉะนั้นช้าไว้ก่อนนะครับปลอดภัยจะได้เที่ยวสนุกทุกเส้นทางครับ ตอนนี้นะครับอำเภอเชียงคำอีกแค่สามสิบสองกิโล พอเราลงมาฝั่งนี้นะครับถนนฝั่งนี้ก็คดเคี้ยวนะครับแต่ว่า ถนนจะมีขนาดเล็กมากกว่าฝั่งนู้นถ้าเราเห็นภาพตั้งแต่ต้นคลิปนะครับพอเราลงมาตรงนี้เนี่ยโอ้ถนนเขาจะดูเหมือนจะเล็กกว่านะครับในพื้นที่ของเขตพะเยาแต่ความสวยงามในเส้นทางเนี่ยไม่แพ้กันจริงๆครับ หลังจากเราเลยออกมาเนี่ยเราก็ยังมีเส้นทางที่คดเคี้ยวแล้วก็วิวที่สวยงามนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเมื่อสักครู่ป้ายเขาก็บอกว่า มีจุดชมวิวให้ด้วยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยที่เดินทางในเส้นทางแบบนี้แล้วรู้สึกว่าขับรถแล้ว อยู่บนเส้นทางคดเคี้ยวนานๆเนี่ยบางทีร่างกายเขาจะเหนื่อยแล้วก็เมื่อยมากกว่าปกตินะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือคนนั่งเนี่ยบางทีก็จะมีอาการเมารถเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงจะมีจุดพักรถแบบนี้นะครับจะได้พักทั้งรถพักทั้งคนนะครับแล้วก็ค่อยเดินทางต่อเนื่องจากว่าเส้นทางที่เป็นเส้นทางคดเคี้ยวบนภูเขาแบบนี้ถ้าพลาดขึ้นมาเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับถ้าเราไม่ไหวแล้วก็จอดแวะพักกันนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็ไต่ระดับลงมาถึงเส้นทางที่เกือบจะเป็นพื้นราบแล้วนะครับความคดเคี้ยวในเส้นทางก็ยังพอมีแต่ความชันเนี่ยไม่มีแล้วนะครับตอนนี้จะเป็นเส้นทางที่วิ่งราบเรียบไปเลยเพราะฉะนั้นเย็นนี้นะครับหลังจากที่เราชมเส้นทางเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปชมกันว่า เส้นทางที่มุ่งหน้าเข้าสู่อุทยานแห่งชาติแม่ปืมกับจุดกางเต็นท์ที่นั่นจะเป็นยังไงนะครับสวยสมชื่อหรือเปล่าติดตามกันต่อนะครับ เราจะเห็นป้ายซ้ายมือนะครับอุทยานแห่งชาติแม่ปืม เราก็ยูเทิร์นได้เลยครับ หลังจากที่เรายูเทิร์นแล้วก็ต้องชิดซ้ายทันทีเลยนะครับเนื่องจากว่าซอยเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับจุดยูเทิร์นเลยนี่ นี่ครับพอเรายูเทิร์นมาปุ๊บ นี่เลย เห็นป้าย อุทยานแห่งชาติแม่ปืมทางหลวงชนบทพยหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ เราก็เลี้ยวซ้ายเลยครับอ่าจากจุดนี้เข้าไปหกกิโลเมตรเท่านั้นครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วอุทยานแห่งชาติแม่ปืม โหด้านหน้านี่สวยเลยนะครับตรงนู้น วิวสวยมากๆหลังจากที่เราชำระค่าธรรมเนียมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดินทางเข้ามาได้เลยโห แปลกตามากเลยครับเป็นอุทยานแห่งชาติที่แปลกตาจริงๆโอ้สถานที่เขาสวยมากเลยครับนี่ โหน่าออกกำลังกายมากๆเลยครับสถานที่สวยมากๆที่ใครๆหลายๆคนบอกว่าต้องมาสักครั้งนะฮะผมว่า สวยจริงๆครับเขาเขาทำสถานที่ได้ดีมากๆเลยคือน่าพักผ่อนแล้วก็มีพื้นที่ให้เดินออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับผมว่าใครที่ ชอบธรรมชาติอยากมาสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ได้ออกกำลังกายผมว่าที่นี่นี่ตอบโจทย์เลยครับ เดี๋ยวเราจะวนเข้าไปด้านในนะครับเพื่อไปลงทะเบียนเพื่อ ขออนุญาต นอนในพื้นที่นะครับอ่านี่ลานกางเต็นท์หนึ่งอ๋อมีมีหลายจุดนะครับอันนี้ลานกางเต็นท์หนึ่ง โอ้เขาให้กางบนนั้นได้เลยบนที่กางได้เลยดีจัง นี่จุดกางเต็นท์สองสวยมากเลยครับตรงนี้ สวยมาก ลานหญ้าสวยเลยครับเรียบ
ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้อัปเดตเส้นทางและเดินทางไปพร้อมๆกับพวกเรา รวมไปจนถึงท่านใดที่จะสนับสนุนช่องเรานั้น ตามข้อมูลที่เราลงไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ